สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ผู้ที่ใช้นามปากกาประสานส้มเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องราวดีๆของควีนอลิซาเบธที่สอง ตอนที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย เอามาเล่าให้ฟังกันอีกมุมมองหนึ่งนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้คืออีกหนึ่งความทรงจำควีนอลิซาเบธที่สองที่สกลนคร เริ่มต้นอย่างนี้ครับ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สององค์พระประมุขแห่งสหราชอาณาจักรนะครับได้เสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบหก พรรษารวมเวลาทรงครองราชย์นาน เจ็ดสิบ ปี ในช่วงเวลาแห่งความอาลัยนี้นะครับสังคมโลกก็ได้เห็นภาพความทรงจำมากมายเหลือเกิน วันนี้ขออนุญาตที่จะเพิ่มเติมความทรงจำอีกมุมหนึ่งช่วงเวลาที่พระองค์เนี่ยเสด็จเยือนเมืองไทยของเราแล้วก็ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยือนจังหวัดสกลนคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประการที่หนึ่งครับข้อมูลจดหมายเหตุจังหวัดสกลนครเนื่องในวโรกาสสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร เจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งเอดินบะระเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดสกลนครอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จดหมายเหตุบันทึกไว้ว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรและเจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งเอดินบะระพระราชสวามี เสด็จพระราชดำเนินทรงเยือนจังหวัดสกลนครในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวโรกาสที่เป็นมิ่งมหามงคลนี้ ชาวสกลนครได้ร่วมใจจัดบายสีสู่พระขวัญซึ่งประกอบไปด้วยขบวนเครื่องบายสีและรำบายสีสู่พระขวัญในการจัดพิธีบายสีสู่พระขวัญแด่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรและเจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งเอดินบะระ ในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงร่วมในพิธีด้วย นับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมชาวสกลนครอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรและเจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งเอดินบะระพระราชสวามีได้เสด็จทรงเยือนจังหวัดสกลนคร และทรงประทับแรมณพระตำหนักภูพานราชนิเวศเพื่อให้ชาวสกลนครได้เฝ้ารับเสด็จชื่นชมพระบารมีและถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ ประการที่สองครับเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็คือมีเรื่องเล่าจากอดีตนายอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ถวายรายงานในโอกาสเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่านเมื่อครั้งนั้นด้วย ผู้ที่ใช้ชื่อในเพจว่าดร.ชาได้บันทึกเอาไว้ ถึงเรื่องเล่าดร.ชาสนุกและสร้างสรรค์กล่าวถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นอย่างน่าสนใจแล้วก็สะท้อนความรู้สึกแล้วก็รายละเอียดของเหตุการณ์ได้อย่างมีมิติ บางช่วงบางตอนเนี่ยเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับซึ่งเป็นปีมหามิ่งมงคลของพระสงฆ์นิกรชาวไทยเพราะว่าเป็นปีของการฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่เก้า รัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยได้จัดให้มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่รวมทั้งการมีงานพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรและเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระได้เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงลอนดอนมาเยือนราชอาณาจักรไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่เก้า โดยได้มีหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยือนจังหวัดสกลนครช่วงระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งในการนี้ได้มีหมายกำหนดการทอดพระเนตรวิถีชีวิตชาวชนบทของไทยที่บริเวณบ้านนานกเขาตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครด้วย สำหรับหมู่บ้านนานกเขาที่ตำบลห้วยยางนี้เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บริเวณรอบพระตำหนักภูพานราชนิเวศบนเส้นทางหลวงแผ่นดินสกลนครกาฬสินธุ์เป็นหมู่บ้านที่มีหมายกำหนดการนำเสด็จสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเสด็จทอดพระเนตรวิถีชีวิตชาวชนบทไทยดังนั้น ผมจึงได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชนบ้านนานกเขาเอาไว้พร้อม ผมได้มอบหมายให้คุณประสิทธิ์ซึ่งเป็นพัฒนาการอำเภอและคุณสนซึ่งเป็นเกษตรอำเภอร่วมกันรับผิดชอบซึ่งการเตรียมการในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากมากนักเพราะว่าเป็นงานประจำของพัฒนาการอำเภอและเกษตรอำเภออยู่แล้ว การแก้ปัญหาการทารุณกรรมสัตว์เนื่องจากว่าชาวอังกฤษหรือว่าชาวสหราชอาณาจักร ซึ่งมีกรุงลอนดอนเป็นเมืองหลวงเนี่ยมีความรักใคร่และก็เอ็นดูสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นสุนัขและแมวเป็นอย่างมาก ราวกับว่าเป็นบุคคลในครอบครัวกันเลยทีเดียวไม่ได้เลี้ยงแบบทิ้งขว้างเหมือนกับในประเทศไทยเรา ทางรัฐบาลไทยจึงไม่อยากจะให้ขบวนเสด็จหรือว่าส่วนล่วงหน้าของขบวนเสด็จของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเนี่ยได้พบเห็นการวางจำหน่ายเนื้อสุนัขในท้องตลาดเพราะว่าจะทำให้เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่มีการทารุณกรรมสัตว์อันเป็นการแสดงถึงความป่าเถื่อนอย่างหนึ่ง ทางจังหวัดจึงมีนโยบายที่จะให้ทุกฝ่ายเนี่ยร่วมมือกัน ซึ่งในยุคสมัยนั้นเรื่องของการจำหน่ายเนื้อสุนัขในพื้นที่สกลนครอาจจะมีอยู่หลายอำเภอ และก็อยู่ในหลายตำบลด้วยกัน แต่พื้นที่ที่มีคนกล่าวขวัญมากที่สุดก็คือที่ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดออกไปทางจังหวัดนครพนมประมาณ สิบห้า กิโลเมตร กล่าวคือในยุคสมัยนั้น หากท่านผู้อ่านมีโอกาสได้ไปจังหวัดสกลนครนะครับ ไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อแล้วครับที่จะได้เห็นการวางจำหน่ายเนื้อสุนัขตามท้องตลาดดังกล่าว หลายคนเนี่ยพอมีโอกาสเดินทางไปถึงสกลนครก็มักจะถามหาเนื้อสุนัข หรืออย่างที่นิยมเรียกกันว่าเป็นเนื้อสวรรค์นั่นแหละครับ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับมีคนกลุ่มหนึ่งในจังหวัดสกลนครที่นิยมกินเนื้อสุนัขเขาเชื่อว่าเป็นอาหารเสริมพลังทางเพศ วิธีการก็คือเอารถบรรทุกขนาดเล็กเนี่ยออกไปลาดตระเวนตามตำบลตามหมู่บ้านต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดสกลนครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง เพื่อให้ชาวบ้านที่เลี้ยงสุนัขแบบตามมีตามเกิดเนี่ยนะครับ เอาสุนัขมาแลกกับภาชนะของใช้ในครัวเรือน เช่นกะละมัง ถ้วยชาม หรือหม้อเป็นต้น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาสุนัขขึ้นบนหลังรถที่ได้ทำกระบะขึ้นสูงไว้เพื่อให้สามารถบรรทุกสุนัขได้หลายตัว และเมื่อรวบรวมสุนัขได้มากจนแออัดเต็มกระบะรถแล้วนะครับ จึงเดินทางกลับจังหวัดสกลนครเพื่อนำสุนัขเนี่ยไปขังรวมกันไว้ในคอก รอวันนำมาเชือดแล้วก็ชำแหละตามที่มีลูกค้าสั่งต่อไป ภาพดังกล่าวเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามีใครได้มีโอกาสพบเห็นก็ล้วนแล้วแต่รู้สึกเวทนาแล้วก็สงสารสุนัขเหล่านั้น ที่จะต้องถูกทรมานทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างแสนสาหัส ผมก็เลยมีการหารือกับคุณหมอตุ้ง ซึ่งเป็นปศุสัตว์อำเภอเมืองสกลนครในขณะนั้น ว่าเราควรจะหาทางแก้ปัญหาทำทารุณกรรมสัตว์ที่มีอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครได้ยังไงดี เพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยติดลบในสายตาของชาวต่างชาติ อย่างน้อยที่สุดในช่วงเวลาที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเสด็จพระราชดำเนินทรงเยือนจังหวัดสกลนคร ในที่สุดก็ได้ข้อยุตินะครับว่าให้เอาอำนาจของสัตวแพทย์และพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยมาเป็นมาตรการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ผมก็เลยได้อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติดังกล่าวนี่แหละครับ ออกประกาศอำเภอเมืองสกลนครแจ้ง ให้ทราบกันทั่วกันว่าอำเภอโดยปศุสัตว์อำเภอและเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะมีการตั้งด่านตรวจสุนัขที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และก็ได้มอบหมายให้หมอตุ้งและปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันก็คือปลัดสุพัฒน์เนี่ยไปประสานการปฏิบัติกับทางตำรวจสถานีตำรวจภูธรดงมะไฟและสถานีตำรวจภูธรตำบลตาดโตนซึ่งเป็นสถานีตำรวจภูธรประจำตำบลตั้งด่านตรวจรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กที่ขนสุนัขที่ได้มาจากท้องที่จังหวัดต่างๆแล้วผ่านไปตามเส้นทางหลวงแผ่นดินสายสกลนครอุดรธานี แล้วก็สายสกลนครกาฬสินธุ์ตามลำดับแล้วดำเนินคดีฐานไม่นำสุนัขไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ก็ปรากฏว่ามาตรการนี้เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้ผลดีทีเดียวนะครับเพราะว่าร้อยทั้งร้อยแหละครับไม่มีสุนัขตัวใดที่ถูกนำมาขังรวมกันจนอัดแน่นมาภายในรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กเลย ล้วนแล้วแต่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเท่านั้นแหละครับจึงทำให้พวกนี้เนี่ยจำใจต้องหยุดขนสุนัขเพื่อนำไปชำแหละในช่วงระยะเวลาของการเตรียมการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการชั่วคราว นี่แหละครับก็แค่เกล็ดการจัดการปัญหาเฉพาะหน้านะครับในบริบทของบ้านเมืองในยุคสมัยโน้นซึ่งยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์นะครับวัฒนธรรมวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนก็แตกต่างไปจากในยุคปัจจุบันนี้ แล้วเหตุการณ์ในวันจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ